สนับสนุนโดย ท่อดี ท่อ PVC ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
กลับมาพบกันช่วง 2 ของคนเป็นข่าวนะครับ ยังคงอยู่กับผมเดชาครูรัตนเวชหรือแบรนด์ท่าพระนะครับ และก็แขกรับเชิญของผมทั้งสองท่านอำนาจเกษตรพัฒนาครับ เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกนะฮะในรุ่น 112 ปอนด์สหพันธ์มวยนานาชาติหรือ IBF แล้วก็คุณจิมมี่คุณเอกรัฐชัยโชติช่วงครับโปรโมเตอร์ผู้จัดศึกนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องของวันชิงแชมป์โลกแล้วล่ะนะฮะ
ครับ
นอนหลับไหม
ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยหลับครับ
ทำไมมันเครียดแล้วไง
มันรู้สึกว่าตื่นเต้นด้วยครับยิ่งกว่าโอลิมปิกนะครับ
อืม
เพราะหนึ่งมันคือว่ามันเป็นสัมผัสที่หายไปถึง16ปีครับแล้วมันก็เป็น เหมือนแบบ ผมอยากให้มันกลับมาอยู่ประเทศไทยครับ
อืม
และอย่างหนึ่งมันก็แบบ เหมือนเพื่อนๆหรือว่าคนทั้งประเทศอะไรเงี้ยครับรอสัมผัสเส้นนี้ที่จะกลับมาไว้ประเทศไทยอยู่ครับ
ครับ ฮะ รอนานมากเลยครับสำหรับเข็มขัดเส้นนี้อ่ะ
ครับ
16 ปีต้องบอกแบบนั้นจิมมี่พูดถึงวันชิงสักนิดหนึ่งนะฮะดูรายชื่อของกรรมการแล้วเนี่ย เป็นไงฮะโอเคไหมเห็นบอกมีกรรมการไทยท่านหนึ่งด้วย
ก็คือกรรมการที่มาในครั้งนี้เนี่ยก็คือชุดที่แต่งตั้งมาเป็นการชกระหว่างแชมป์โลกแอฟริกาใต้กับเอ็มทาเลเน่
อ่าฮะ
กับอำนาจซึ่งก็มีบนเวทีเป็นกรรมการออสเตรเลียกรรมการชาติเป็นกลางคือเยอรมันแล้วก็กรรมการแอฟริกาใต้คนหนึ่งแล้วก็ไทยคนหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับซึ่งกรรมการทั้ง3คนเนี่ยก็คือรับรองจาก IBF ว่าเรื่องของการให้คะแนนเนี่ยยุติธรรมอยู่แล้วเพราะอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยก็เป็นกรรมการที่ต่างประเทศหลายครั้ง
ครับ
แล้วก็ทุกคนที่มาเนี่ยคือรายชื่อระดับอินเตอร์
อือหือ
ก็ไม่ได้หนักใจอะไรซึ่งตอนแรกก็ยังหนักใจว่าทางฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะโอเคไหมกับรายชื่อกรรมการแต่เขาบอกเห็นรายชื่อกรรมการเขาก็โอเคเขาบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเห็นรายชื่อกรรมการแล้วแม้ท่านอาจารย์สมศักดิ์จะเป็นคนไทยแต่ก็ให้ความยุติธรรมกับนักมวยของต่างประเทศมาตลอด
อ่า ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็สร้างความ
อืมอืม
สบายใจกับทีมงานเราเพราะว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนตั๋วเครื่องบิน
ฮะ
สำหรับกรรมการนะครับที่ซื้อมาแล้วเนี่ยเปลี่ยนตัวไป
ครับผมนะครับ
นะครับผม
สำหรับแผนการชกนะฮะถามอำนาจนิดนึงนะฮะ ก่อนที่จะขึ้นชกทางบรรดาทีมงานสตาฟเทรนเนอร์วางแผนอะไรให้เราบ้าง
ครับก็ ก่อนจะขึ้นครับพี่ก็บอกว่าให้ยับแล้วก็ฉากออกนะครับ
อืม
เราก็จะแก้เป็นยกๆกันครับ
อือหือ
ครับก็มีท่านทวีปด้วยนะครับที่เข้าท่านช่วย
พลเอกทวีปจันทโรจน์
ใช่ครับท่านก็ช่วยโทรมาหาพี่นะครับแล้วก็ให้บอกว่าให้ออกอย่างงี้ครับ
อืม ครับ ท่านก็ช่วยแก้เกมอยู่ในหน้าจอทีวีเหมือนกัน
ครับครับผม
อือฮะ ผ่านไป6ยกแรกสถานการณ์ตอนนั้นเป็นไง
ตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันขัดขัดนิดๆนะครับคือว่าไหล่ซ้ายมันจะขัดขัดหน่อยครับเพราะก่อนช่วงที่เราจะแข่งมันมีบาดเจ็บนิดนึงครับ
อือหือ ครับ
ครับแต่ก็ยังแก้ไขกันทันนะครับ
อืม
และอย่างหนึ่งความรู้สึกว่าตอน พอเริ่มแบบยกหกขึ้นไปเราเริ่มจับทางเขาได้ครับ
ฮะ
และอย่างพอพี่เขาจะสอนแบบเป็นยกนะครับคือว่ายกนี้เราต้องออกงี้ออกข้างนี้ข้างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับคือว่าไม่ไปเป้านิ่งครับ
อืม อืม อืมนะครับจนกระทั่งครบยก12ยกในตอนนั้น มั่นใจแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ครับผม
นะฮะจิมมี่มั่นใจไหมถึงตอนนั้น
มั่นใจครับพอเห็นแล้วเพราะว่าทุกๆยกมาสะสมมาโดยตลอดนะฮะสะสมชนะทีละยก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 ก็เกือบทั้งหมดเราชนะคือคุมเกมได้โดยภาพรวมเราน่าจะได้คะแนนเป็นนำมากกว่า
ฮะ เออ อือหือ
นะครับก็พอเห็นยก12ก็สบายใจเพราะว่ากลัวเหมือนกันว่าจะโดนพลาดหมัดน็อกเพราะว่ายอมรับว่าคู่ชกเขาเนี่ยเก่งมากเป็นราชาเรียกว่า
เออ <laughs>
knockout artist เลยคนหนึ่ง
เออฮะ
ของวงการมวยโลกในเอเชีย
ครับ
เป็นรองแชมป์โลก4สถาบันหลัก นะครับซึ่งถือว่าเป็นนักมวยในเอเชียน้อยรายนะครับที่จะเป็นรองแชมป์โลกครบ4สถาบันหลักได้
อืมนั่นน่ะสิหมัดของฟูเอนเตสหนักไหม
นะครับ
ก็ผมรู้สึกว่าผมจะแฝงไปสองเที่ยวครับ
โอ้โหโดนแสดงว่าโดนเหมือนกันนะ
ครับก็โดนครับแต่คือว่า มันโดนแต่เราทนได้ครับเพราะครับเรามีแบบเพื่อนๆอย่างปฐมศึกเงี้ย
เราทนได้ อืม
ไม้แล้วก็บุษลีที่แบบช่วยกันลงรวมด้วยกันอะไรเงี้ยครับมันก็แบบเพราะลงเราไม่ได้ซ้อมเล่นๆครับเราซ้อมแบบจริงๆกันนะครับคือว่า
ฮะ ต่อยกันตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะ
ใช่ครับพอถึงเวลาซ้อมเราก็ใส่กันเลยคือว่าพอ
อือหือ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็มาช่วยกันแก้กัน
อืม
อย่างปฐมศึกก็จะช่วยผมแก้อีกทีหนึ่ง
ฮะ
ไม้ก็จะช่วยแก้อีกทีหนึ่งแต่แล้ววุฒิลีก็อาจจะช่วยแก้อีกทีหนึ่งครับ
อือหือ
ก็จะมีน้องน้องก็คือ แชมป์ครับก็คนเล็กก็คือแบบ
อ่าฮะ จะฟ้าลั่นฟ้าลั่นน้อยนะอืม
จะใช่ครับฟารันน้อยก็คือจะเล่นเร็วให้
ครับ
เพราะเขาจะเร็วอยู่แล้วครับก็มัน
อืม
กลมกลืนหมดนะครับใช่ครับผมใช่ครับ
ครบสูตรเลยว่าอย่างนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยทางด้านของอำนาจเนี่ยเป็นแชมป์โลกแล้วนะครับจิมมี่เห็นบอกว่าอยากจะให้ไปป้องกันแชมป์ต่างแดน ไม่จากข่าวที่ออกมานะท่านผู้ชมครับมีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งสเปนเอางั้นเลยเหรอ
ครับก็คิดว่าถึงวันนี้เนี่ยอำนาจพร้อมจะเจอนักมวยรุ่นไฟเวทที่ใดคนใดก็ได้ในโลกที่ใดก็ได้ในโลก นะครับถ้าไม่ใช่ไฟบังคับหรือบ่าวอะไรจริงๆเนี่ยอยากจะ ไปต่อยที่ต่างประเทศ
อือฮึ
นะครับ เพราะว่ามันจะได้สร้างชื่อเสียงประเทศไทยเนี่ยให้กระจรกระจายมากกว่านี้แล้วก็ประกาศศักดาเพราะว่าเรามีนักมวยที่เก่งอยู่แล้วในมือแล้วเนี่ยเราต้องการให้โลกรับรู้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยก็ถึงยุคกลับมาแล้วที่เป็นมหาอำนาจของเรื่องวงการหมัดมวยใน
ฮะ
วงการหมัดมวยของโลก
ครับ
นะครับซึ่งอำนาจเนี่ยผมมั่นใจว่าถ้าไปการชกต่างประเทศเนี่ยจะไม่ทำให้คนไทยผิดหวังแน่นอน
อือหืออยากไปต่างประเทศไหม
ก็อยากครับก็อยากอย่างที่พี่บอกครับก็ อยากให้ คนทั้งโลกรู้ว่าคนไทยก็ ก็ดีเหมือนกันครับ
อืมนะคือไม่ป้องกันแชมป์ที่ไทยสักนัดสักไฟต์หนึ่งก่อนแล้วก็ก่อนแล้วค่อยไปต่างประเทศหรือไปต่างประเทศเลย
ก็ถ้าดูความพร้อมก่อนถ้าเกิดว่าทาง มีข้อเสนอดีๆมา
ฮะ
นะครับเราก็เดินทางไปต่างประเทศแต่ถ้ายังไม่มีข้อเสนอที่ดี
อืม
เราก็ต้องจัดให้อำนาจเนี่ยป้องกันแชมป์ที่เมืองไทยเพื่อจะได้เป็นการที่จะเคลื่อนไหวไม่ให้เลื้อเวทีนานเกินไปแต่ณวันนี้เนี่ย
อืม
ได้รับการติดต่อมาจากโปรโมเตอร์จากหลายประเทศนะครับเราก็ดูข้อเสนอก่อนว่าขอให้เป็นข้อเสนอที่ดีแล้วก็การชกที่จะไปชกเนี่ยต้องมีความยุติธรรม
ครับ อ่าฮะ
คือพูดง่ายๆว่าจะต้องไม่มีการเอาเปรียบหรือโกงอะไรกับเราเพราะว่าเราไปเนี่ยเราต้องการ
ครับ
fair play
อืม
ซึ่งเราก็ต้องเลือกว่าโปรโมเตอร์ที่จัดเนี่ยจะให้ความยุติธรรมกับเราได้ไหมถ้าไม่ได้เราไม่ไปเราไม่ได้เสี่ยงไปเพราะว่าต้องการที่จะ
อืม แปลเงินอย่างเดียว
ไปเงินอย่างเดียวต้องการชัยชนะต้องการที่ต้องการว่าถ้าคุณอยากได้นักมวยฝีมือดีของโลกต่อยกันให้ดูเนี่ย คุณเลือกเราสิ เราพร้อมจะไป
อืม
คุณก็ต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬาว่ารู้แพ้รู้ชนะ
ฮะ ใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าในสังเวียนระดับโลกหลายประเทศ ยอมรับเรื่องนี้หลายประเทศก็ไม่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเลือก
ครับผม อืม นะ
นะครับ
แฟนมวยเขาอาจจะมีบ่นเหมือนกันว่าแหมเพชรเนี่ยชกลักษณะจังหวะฝีมือไม่ค่อยประเภทบู๊ล้างผลาญมันไม่สะใจรู้สึกไงบ้าง
ครับผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแบบ น้อยใจนิดๆนะครับแต่จริงๆแล้วผมไม่ใช่มวยสไตล์นั้นนะครับก็ผมเป็นมวยฉับฉวยอยู่แล้ว
อือหือ อืม ครับ
ถ้าจะให้ไปแลกกันจริงๆเราอาจจะพลาดนะครับและอย่างไฟต์นี้มันเป็นไฟต์เหมือนกับแบบไฟต์ที่ผมเก่งมากครับ
อืม
คือเก่งมาก
ชกเพื่อชนะ
ใช่ครับคือเก่งบางทีเก่งจนเราไม่กล้าออกหมัดอะไรเงี้ยครับคือแบบมันเก่งเกินไปครับ
อ่า ฮะ อืม
แต่ถ้าไฟต์ต่อไปถ้าเห็นผมต่อยสไตล์นี้ มันอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆครับเพราะมันเหมือนกับแบบเรา
อ่าฮะ
ได้เอากลับมาไว้บ้านเราแล้วครับคือว่าเราจะไม่ให้ใครเอาไปได้ครับประมาณนี้ครับ
ครับผมนะครับนอกเหนือจากอำนาจที่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้เป็นแชมป์โลกแล้วนะครับเป้าหมายต่อไปของเกียรติกีรินนะฮะมีนักมวยอยู่ในสังกัดหลายต่อหลายคนวางแผนกับเขายังไงบ้าง
ครับเราก็มองถึงนักมวยสังกัดที่มีตำแหน่งในรองแชมป์โลก อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดมีผู้เรียกว่าถ้าเกิดนักมวยของเราเนี่ยมีอันดับแชมป์โลกก็หมายความว่ารองแชมป์โลกอยู่เนี่ยก็หมายความว่าโอกาสที่จะชิงแชมป์โลกมันมีได้ทันที
ครับ ฮะ อ่า
ซึ่งตอนนี้เรามีนักมวยสังกัดนะครับรุสลีเกษตรพัฒนา
ฮะ
รองแชมป์โลกอันดับ 12 รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท
ครับ
นะครับ
ลุสลีคนหนึ่งแหละ
ครับไม้เกษตรพัฒนารองแชมป์โลกอันดับ
อือหือ
10 รุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวท
ครับ
ปฐมศึกเกษตรพัฒนา
ฮะ
รองแชมป์โลกอันดับ 14 รุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวท
ครับ
นะครับแล้วก็น้องคนเล็กก็คือฟลันจูเนียร์ศักกิรินเนี่ย
นี่ตัวร้ายเลยนะเนี่ยนะไป
นะครับ รองแชมป์โลกอันดับ 5
โอ้ไปเผาเครื่องญี่ปุ่นมาแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อวันนั้นเรียกว่าข่าวฮือฮามากเลย
ครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ในระดับโลกเนี่ยถามว่าวันนี้นะคุณมีโอกาส 1 ใน 15ของโลกหมายความว่าคุณพร้อมที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกแล้ว
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีตั๋วหรือมีใครติดต่อมาว่าคุณชิงแชมป์โลกไหมผมบอกได้เลยว่าบอกน้องๆทุกคนว่าเตรียมตัวมาชิงแชมป์โลกได้ทันที
อ่าฮะ
และวันนี้เนี่ยโอกาสที่แชมป์โลกของทุกคนมีสูงเพราะอะไรครับอำนาจเนี่ยเป็นแชมป์โลกแล้ว
ครับ
พอเป็นแชมป์โลกปุ๊บ ความเชื่อมั่นของโปรโมเตอร์ต่างประเทศที่จะรู้ว่านักมวยของเราเป็นนักมวยมีฝีมือดีก็จะ มีความเชื่อมั่นมากขึ้นเพราะโปรโมเตอร์
อือหือ
นะครับก็อยากจะจัดมวยที่มีความสนุกความเข้มข้นต้องการเก่งเจอเก่งเพราะฉะนั้นเมื่ออำนาจแสดงเห็นว่ามีฝีมือเป็นแชมป์โลกแล้วเนี่ยนักมวยในค่ายคนอื่นก็ได้รับการสนับสนุนตามเพราะฉะนั้น4คน
ครับ
นะครับที่มีระดับโลก นะครับ ผมคิดว่าก็จะเป็นการผลักดันให้ได้ขึ้นชิงแชมป์โลกทุกคน
อือหือ
ถ้ามีโอกาสมาเมืองไทยได้ผมก็จะดึงมาที่เมืองไทยผมบอกได้เลยว่าทั้งทุกคนต้องเตรียมตัวเตรียมสภาพความพร้อมให้ดีเพราะว่าโอกาสก็เหมือนฟูเวนเตสนะครับ
ฮะ อือหือ ไม่รู้จะได้ชิงเมื่อไหร่ครับอยู่โอกาสก็มา
ถูกครับเพราะคุณมีรองแชมป์โลกอันดับโลกแล้วเนี่ยถ้าเขาต้องการติดต่อไปเนี่ยเราไปทันที
อ่าฮะ
นั่นคือมวยอาชีพคือคุณต้องซ้อมตลอดเวลา 24 ชั่วโมงไม่ใช่มีรายการแล้วซ้อมนะครับคงเป็นอย่างนั้นไม่ได้
ครับ อืมนะครับผมเอาละครับมาถึงช่วงท้ายของคนเป็นข่าวแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะที่ให้เกียรติกับทางรายการครับอำนาจสักนิดหนึ่งนะฮะในฐานะที่เป็นแชมป์โลกของ
ครับ
IBF เนี่ยนะฮะแฟนมวยที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ครับอยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยบ้างเชิญได้เลย
ครับผมก็อยากขอบคุณแฟนมวยนะครับทุกท่านนะครับที่ส่งกำลังใจไปให้ผม ในวันที่ 22 ที่ผ่านมานะครับผมดีใจมากครับขอขอบคุณครับผม
ครับผมนะครับจิมมี่ครับอยากจะฝากผลงานอะไรของเกียรติกิรินกับบรรดาแฟนมวยชาวไทยที่ให้กำลังใจอยู่เชิญเลยครับ
ครับก็ขอฝากให้ทุกท่านนะครับร่วมกันเชียร์นักชกไทยของเรานะครับซึ่งอยู่ในโครงการปตท.พลังกำปั้นไทยโดยมี ท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภนะครับดร.สมชายอยู่อุบลพลตำรวจตรีกิรินแก้วให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เราเชื่อมั่นว่าเด็กไทยของเราเนี่ยมีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้วก็เราจะประกาศศักดานะครับธงไตรรงค์ของเราเนี่ยบนสังเวียนระดับโลกให้ทาง ชาวโลกรู้จักแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจสร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศครับ
ครับผมนะครับต้องขอขอบคุณนะครับแหมที่แฟนๆรายการที่ให้กำลังใจทั้งคุณจิมมี่แล้วก็ทางด้านของอำนาจด้วยนะครับวันนี้เวลาของคนเป็นข่าวมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับต้องขอขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชมรายการตั้งแต่ต้นจนจบนะครับวันนี้ผมเดชาคูรัตนเวชนะครับจิมมี่คุณเอกรัฐชัยโชติช่วงแล้วก็อำนาจปฐมขออภัยครับอำนาจเกษตรพัฒนานะครับแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยคนใหม่นะครับวันนี้กราบลาไปก่อนพบกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ